สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ป้าดอกไม้ Avec Altitude นะคะ วันนี้ ป้าดอกไม้กับบ้านสบายๆค่ะทุกคน วันนี้ป้าดอกไม้จะพาทุกคนไปทำอะไรเอ่ย จะพาทุกคนไปชม พืชผักสวนครัวค่ะ ปลูกไว้ เก็บกินเกือบทุกวันเลยค่ะ ทุกคนปรุงอาหารทำอาหารก็ใช้ผักที่เราปลูกเองค่ะ เป็น ผักปลอดสารพิษค่ะทุกคน เริ่มต้นจาก ตรงนี้ก่อนเลยค่ะ อุ๊ย ดูสิโดนแดดก็เริ่มเหี่ยวอีกละ ช่วงเย็นๆนั่นแหละค่ะ ป้าดอกไม้ถึงจะรดน้ำค่ะ เป็นต้นพริกค่ะ ตรงโน้น โอ้ อายุได้กี่ปีแล้วเนี่ย ถึง3 ปีแล้วมั้งป้าดอกไม้ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ทุกคน ป้าดอกไม้ก็เก็บกิน <laughs> กินทุกวันเลยค่ะ แต่ว่าเขาโตไม่ทันค่ะ ป้าดอกไม้กินทุกวันก็เลยยังไม่เห็นลูกสุกนะคะ ส่วนนี้ก็ กินเป็นผักนั่นแหละค่ะ เขาไม่มีรสชาติเผ็ดค่ะทุกคน ค่ะ ออกมาเยอะเหมือนกันกินคนเดียวก็พอดีอะค่ะ นี่ก็จะเป็นพริกหยวกนะ FC สีเขียวเลย ใบกะเพราค่ะ แม่นิดให้มา นี่ก็เป็นต้นพริก เหมือนกันค่ะ ก็เก็บปลูกใหม่ๆนะคะ ได้เกือบประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้ว เป็นผักหอมผักชีนะคะทุกคน จริงๆแล้วอ่ะป้าดอกไม้ก็เอาเขา มาไว้บนชั้นนี้ละค่ะหนี พวกตัวทากแล้วก็ หนีตัวทากแล้วก็หอยอะค่ะ มันเยอะ ถ้ามีฝนลงมาหน่อยเนี่ยเขานี่ก็เหมือนกันค่ะ โดนแดดนี่ก็โตวันโตคืนนี้ อุ๊ยทุกคนดูสิ นี่ก็เริ่มโตแล้วค่ะ มี3ใบแล้ว อันนี้จะเป็นใบย่านางค่ะทุกคน ป้าดอกไม้เอาเมล็ดมาเพาะ2 3หรือ4นี่แหละค่ะ เกิดมาแค่ต้นเดียวเอง ดีใจนะ <laughs> ดีใจค่ะ ต้นมะกรูดค่ะ ก็แตก กิ่งแตกใบค่ะ ชื่นใจค่ะทุกคน แล้วแบบ สบายใจด้วยค่ะ เราปลูกกินเองมัน มีความมั่นใจกว่าค่ะทุกคน ต้นตะไคร้ นี่ก็จะเป็นต้นหอมผักชีค่ะ ใบแมงลัก มีทั้งหมด3ต้นค่ะ ป้าดอกไม้ก็เก็บกินเกือบทุกวัน บางทีก็ เหมือนเราต้มชาค่ะ ใส่น้ำร้อนนะคะ แล้วก็กินอร่อยดีค่ะ หอมๆ อุ๊ย ดูสิ ผักบุ้ง <laughs> ไม่เกิดอะค่ะ ป้าดอกไม้ปลูกไว้2แถวค่ะมีแค่2ต้นเองโอ้ย ไม่ค่อยเกิดเลยนี่ต้นหอมผักชีเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นผัก อะไรนะอันนี้น่าจะเป็น เหมือนกวางตุ้งหรือเปล่าถ้าป้าดอกไม้จำไม่ผิดนะคะอันนี้ก็จะเป็นสลัดค่ะ ไหน เดี๋ยวป้าดอกไม้จะพาทุกคนไปดูผลงานชิ้นโบแดงค่ะ FC ออกมาตรงนี้เลย ผลงานชิ้นโบแดงของป้าดอกไม้นี่เลยค่ะแปลงผักข้างบ้านนะคะเดี๋ยว เราเดินไปดูที่ร่มก่อนค่ะเดี๋ยวป้าดอกไม้จะ เริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะ FC นี่ก็จะเป็นแปลงผักนะคะข้างบ้านโน่นนะคะที่ระเบียงมีดอกไม้นั่นก็จะเป็นบ้านของป้าเองค่ะ ทีเนี้ย ข้างบ้านน่ะเขาจะมีสวนนะคะแต่ว่า ภรรยาของเขาเสียชีวิตลูกๆอย่างเงี้ยเขาก็ทำงานเขาไม่ได้มานั่งสนใจ ทำปลูกผักเหมือนเราหรอกค่ะทุกคนทีนี้เขาก็เลยแบ่งพื้นที่ให้ป้าดอกไม้ปลูกป้าดอกไม้ก็ลองมาคิดดูว่าจะปลูก อะไรดีก็เลยลงฟักทองนี่แหละทุกคนดูสิ ลูกเขาไม่โตมากนะ ฟักทองที่นี่อ่ะลูกโตๆเป็น10 10โลก็มีแต่ว่า ป้าดอกไม้ให้คะแนนฟักทองบ้านเราค่ะลูกเล็กๆแต่มันอร่อยมากค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ออกลูกมาให้ป้าดอกไม้ ประมาณ10อ่ะ FC ไหนนับดูก่อนเดี๋ยวจะหาว่าโกหก FC เนาะ1 2 3อยู่ตรงโน้นค่ะ4อยู่ไหนอีก กุ๊กกูกุ๊กกู5 FC 5ค่ะ5ลูกโน้น กำลังออกสีเหลืองๆค่ะ6ค่ะเห็น อุ้ย อยู่ด้วยกันโน่นเลย7 8ตรงนี้ไม่มีนะคะ8แล้ว9ค่ะเห็นไหม กำลังเปลี่ยนสีค่ะตรงนี้ เจอแดดดี9แล้วนะคะ FC เย้10ค่ะ10พอดีเลย10ลูกค่ะ FC แล้วทีเนี้ย เขาก็จะออกมาอีกอ่ะป้าดอกไม้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละเล็กๆอะค่ะเห็นไหม อันนี้ไม่นับค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่า เขาจะรอดหรือเปล่า นี่ค่ะอุ๊ยลูกเล็กๆออกมาเยอะจัง เนี่ยค่ะ ถ้าแม่นิดน้องปั้นดูคลิปนี้ก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวพอถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็ แม่นิดมารับเลยหรือว่ายังไงเห็นบอกว่าที่สวนแม่นิดปีนี้ไม่ได้ปลูกฟักทองค่ะ40ลูกค่ะดีใจมากๆค่ะ โตพอดีค่ะ ไม่หนักมากอ่ะ มันอร่อยดี แต่ฟักทองที่นี่นะ FC ลูกเบอเรอเบร่า อย่างที่ป้าดอกไม้บอกอ่ะ มันใหญ่มาก แต่ว่ามันปริมาณเยอะกว่าทำซุปอร่อยนะ ฟักทองบ้านเขาอะแต่รสชาติอะ บ้านเราดีกว่าเลิศกว่าค่ะ FC วันนี้วันว่างนะคะ ป้าดอกไม้อยู่บ้านคนเดียวค่ะ สบายสบายเป็นวันหยุดด้วยค่ะ ถือโอกาสพา FC เดินชมสวนหย่อม สวนครัวของป้าดอกไม้ค่ะ เดี๋ยว อยู่ตรงข้ามฝั่งโน้นนะคะ ป้าดอกไม้ขออนุญาตลุงเพื่อนบ้านแล้วนะคะ ที่เขาแบ่งที่ให้ป้าปลูกผักอะบอกว่าเนี่ยฉันขออนุญาตพา FC ฉันชม องุ่นที่เธอปลูกไว้ได้ไหม แต่ป้าดอกไม้บอกไว้ก่อนนะคะ เขาปลูกไว้เขาปล่อยทิ้งค่ะ เขาไม่กินค่ะทุกคน แต่ก่อนน่ะภรรยาของเขาอะจะเอาไปทำแยมอะค่ะ แต่ว่าป้าดอกไม้ไม่ค่อยชอบหวานมากค่ะ แล้วก็เขาบอกเธอจะทำอะไรเธอก็ทำไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย อยากจะเก็บไปกินก็เก็บแต่ว่าจริง ๆ แล้วป้าดอกไม้ก็กินมั่งนิดๆหน่อยๆค่ะ FC มันเห็นบ่อย มันเห็นทุกปีอะค่ะ มันก็เลยชินมันไม่อยากกินค่ะ เนี่ยรอแต่เนี่ยฟักทองนี่แหละค่ะ ที่ปลูกไว้นี่แหละ รอมากๆเลยแล้วตื่นเต้นด้วยนะ ฝีมือตัวเองอะปลูกผักเห็นดอกเห็นผลนะทุกคนมันดีใจค่ะ เดี๋ยวพาไปดูองุ่นกินสด หรือว่าองุ่นวางโต๊ะนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวพาไปดูแป๊บหนึ่งค่ะ เริ่มต้นจากตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ FC คุณลุงเขาจะตัดกิ่งออกให้เหลืออย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ กำลังมีสีสันนะคะ เหมือนกำลังสุกอะ วันนี้เจ้าของสวนเขาไม่อยู่ป้าดอกไม้ไม่กล้าเก็บค่ะ ก็คือพา FC มาชมเฉยๆนะคะ เดี๋ยวถ้าวันไหนแกมากินดื่มกับลุงเนี่ยป้าดอกไม้ก็จะขอ ไปสักช่อสองช่อค่ะ ไปลองชิมดูว่าจะมีรสชาติยังไงค่ะ FC ไหม เนี่ยน่าเสียดาย เขาไม่กินเขาปล่อยให้ ตัวผึ้งตัวต่อแมลงมากินค่ะทุกคนหรือพวกสัตว์ อย่างมันก็มีไปทั่วแหละค่ะ พวกหนูพวกกระรอก โอ้โห FC FC ดูนี่ค่ะ ดูช่อนี้สิ โอ้โห เกือบ วิหนักเหมือนกันนะ หนักเลยอะ่ะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งป้าดอกไม้ จะเปิดนี่ให้ดู โอ้โห FC สวยจัง หนักด้วยค่ะ ต้นเดียวแล้วเนี่ย FC แต่ว่าเขาก็จะมีกิ่งเลื้อยออกไป นี่ด้วยค่ะ ก็จะสวยนะ FC ก็เป็นองุ่นกินสดนั่นแหละค่ะดูสิคะเขาก็ปล่อยให้มันให้เป็นอาหารของพวกแมลงนั่นแหละค่ะ พูดง่ายๆ ก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติอุ้ยพอมาดูวันนี้ก็อุ้ยทุกคน ตัวต่อตัวเบ้อเร่อเลยน่ากลัวมาก อันตรายป้าดอกไม้ต้องค่อยๆอะค่ะโอ้ยเสียดายจังทุกคนอุ้ยโดนกินไปหมดแล้วเนี่ยเหลือแป๊บเดียวเองนะ FC อุ้ยต่อตัวเบ้อเร่อ กลัว ไม่ใกล้ป้าดอกไม้ <laughs> ป้าดอกไม้กลัวค่ะ ต่อ ตัวแตนตัวต่อที่นี่ก็เยอะนะ มีพิษนะทุกคน อันนี้จะเป็นตัวผึ้งค่ะข้างล่างเนี่ย มากันเยอะมากินกัน โอ้โห กินเต็มที่เลยอะโอ้ยเสียดายก็เสียดายแต่มันไม่ใช่ของเราค่ะ เห็นแล้วก็เสียดายเฉยๆแต่ถามว่ากินไหมป้าดอกไม้ไม่ค่อยกินค่ะ มันเห็นบ่อยแล้วมันชินทุกคนดูสิแมลงต่างๆ เขาจะมากินองุ่นสีดำเนี่ยเพียบเลย โอ้โหผึ้งต่อแตนแมลง ตั้งใจกินกันมากค่ะ โถโถโถ หมดแล้วความสวยงาม ให้ดูอีกรอบค่ะ ชอบจังเลยองุ่นช่อนี้ FC มันสวยดีค่ะ ดูสิกำลังออกมาเป็นสีชมพูเรื่อยๆค่ะ แล้ววันนี้อยู่บ้านก็ดูข่าวทางบ้านเรานะคะ น้ำท่วมทางภาคเหนือ ขอแสดงความเสียใจกับเจออุทกภัยอย่างนี้นะคะ ป้าดอกไม้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะคะ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ป้าดอกไม้ก็จะขอลา FC ทุกท่านไปก่อน เช่นเดิมนะคะ ขอให้ FC ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ FC สวัสดีค่ะ